สวัสดีครับผมปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนะครับเราพบกันอีกแล้วนะครับใน Yes I'm Back
คืนนี้ใจฉันว้าวุ่น
เพลงไม่ดังเลยไม่ได้รับความนิยมเรายังชอบเลย แต่ว่า คนก็จะรู้จักแล้วก็ติดกับเพลงรักล้นใจ รักยืนยง
เพราะเราเป็นแค่เพื่อนกัน
เอาเพลงกลับบ้านเราแล้วกันมาจากที่ว่า ทีมงานหรือเพื่อนเห็นว่าเฮ้ยเอาเพลงกลับบ้านเราดีกว่ามันมีเยอะนะ ที่แบบมาทำงานกรุงเทพแล้วก็แบบคิดถึงบ้าน จริงๆแล้วมันมาจากที่รากที่ว่า พี่ไปเรียนเมืองนอก อยากกลับ เชื่อเลยว่าคนที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยหรือไปทำอะไรที่เมืองต่างประเทศเนี่ยจะต้องคิดถึงบ้านนึกถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ที่บ้านความรักเอ่ยคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
หัวใจ ซึ่งตัวฉัน ไม่เข้าใจ
บางทีพี่เองจะไม่รู้ตัวหรอกว่า เราเนี่ยมีเทคนิคอย่างเงี้ยแต่คนจะบอกว่าลูกเอื้อนเอ่ยเสียงที่แบบเข้ากับเพลงรักเอ่ยอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดพี่บอกได้เลยว่ามันมาจาก ประสบการณ์ที่พี่ฟังเพลงเยอะ และเพลงที่บอกพี่ฟังเนี่ยก็เป็นเพลงสากลซะส่วนใหญ่ซึ่งพอเรามาอัดเพลงอัลบั้มของเราเนี่ย เราก็ได้จากนักร้องคนนี้ได้จากนักร้องคนนู้นคนนี้ที่เราชอบเลียนแบบเขา
ความรักตัวเดียวเท่านั้นเอง ที่บรรเลงในหัวใจ ซึ่งตัวฉัน ไม่เข้าใจ รักนี้มาจากไหน